สิบสามจุดสี่ นะครับ ศักย์ไฟฟ้ารอบจุดประจุ นะครับเมื่อเรานำประจุทดสอบ Q มาวางในสนามไฟฟ้า ของประจุต้นเหตุนะครับ ประจุทดสอบนั้นจะถูกแรงกระทำทำให้เกิดการเคลื่อนที่ และการเคลื่อนที่ ประจุทดสอบสามารถเคลื่อนที่ได้ แสดงว่าประจุทดสอบนั้นมีพลังงานสะสมอยู่ภายในตัวนะครับ พลังงานที่สะสมในประจุเช่นนี้นะครับ เราเรียกว่าพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ อี พี นะครับ และขนาดของพลังงานศักย์ไฟฟ้าของประจุหนึ่งคูลอมป์ จะเรียกว่าศักย์ไฟฟ้านะครับ ศักย์ไฟฟ้าเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับเพราะเป็นปริมาณที่ไม่มีทิศทาง นะครับเราสามารถคำนวณหาค่าของศักย์ไฟฟ้ารอบจุดประจุได้จาก V เท่ากับ อี พี ส่วน Q นะครับหรือ V เท่ากับ เค คิว ส่วน R นะครับ เมื่อ V คือความต่างศักย์ไฟฟ้าหน่วยเป็นโวลต์นะครับ Q คือประจุทดสอบคูลอมป์นะครับ อี พี คือพลังงานศักย์ไฟฟ้าของจุดประจุของประจุทดสอบนะครับหน่วยเป็นจูลนะครับ Q คือประจุต้นเหตุนะครับหน่วยคูลอมป์นะครับ R คือระยะห่างระหว่างประจุต้นเหตุนะครับหน่วยเป็นเมตรนะครับ อันนี้ข้อควรทราบเพิ่มเติมนะครับการหนึ่งการคำนวณหาศักย์ไฟฟ้าต้องแทนเครื่องหมายบวกและลบของประจุด้วยเสมอนะครับสอง เมื่อทำการเลื่อนประจุทดสอบ Q จากจุดที่หนึ่งไปสู่จุดที่สอง ซึ่งมีศักย์ไฟฟ้าต่างกันนะครับเราสามารถคำนวณหา งาน ที่ใช้ในการเลื่อนประจุนั้นได้จาก งานหรือ W เท่ากับ Q นะครับวงเล็บ วี สอง ลบ วี หนึ่ง นะครับ ก็ W ก็คืองานนะครับหน่วยเป็นจูลนะครับ Q คือประจุที่ถูกเลื่อนนะครับ วี หนึ่ง คือศักย์ไฟฟ้าจุดเริ่มต้นนะครับ วี สอง คือศักย์ไฟฟ้า ที่จุดสุดท้ายนะครับ นี่ข้อสามสิบนะครับ ประจุ Q มีขนาดลบหนึ่งคูณสิบกำลังลบเก้าคูลอมป์ จงหาศักย์ไฟฟ้าณจุดซึ่งห่างจากประจุ Q นี้ นะครับออกไปหนึ่งเมตรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับโจทย์บอกโจทย์บอกอะไรมาให้บ้างนะครับข้อนี้ บอก Q นะครับ เท่ากับลบหนึ่ง คูณสิบ กำลังลบเก้า คูลอมป์ นะครับ บอก R เท่ากับหนึ่งเมตร V เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็จากจาก V เท่ากับ K Q ส่วน R ก็แทนค่านะครับ K คือค่าคงที่อยู่แล้วครับเก้าคูณสิบ กำลังเก้า คูณกับลบหนึ่ง Q นะครับลบหนึ่งคูณสิบกำลังลบเก้า R เท่ากับหนึ่งก็หาได้หนึ่งนะครับ เก้าคูณลบหนึ่งก็ได้ลบเก้านะครับ ยกกำลังก็ตัดกันนะครับคราวนี้ก็ตอบ ศักย์ไฟฟ้าณจุดประจุ อยู่ห่างประจุ คิว หนึ่งนะครับ คิว หนึ่งเมตรมีค่าเท่ากับลบเก้านะครับตอบลบเก้าโวลต์นะครับ